อ๋อ เสียฟอร์มหมด
หมดด้วยโอ้ my god
ไหนยังครับ
ยังครับ เหลือแต่หน้าเราเดียวครับ
ไปไหนคะ
บีไปดูพี่เทอร์โบกันไหม
ไม่ยอม
เป็นอะไรหรอ
พี่เทอร์โบไปจีบสาวอยู่บนเรือ
เดี๋ยวนะพี่เทอร์โบมีแฟนเราไม่ใช่หรอ
ใช่นั่นแหละ ไปไหม
กับแฟนเขาหรอ
ใช่
ตรงล่างสุด
มาเรือไหนคะ
สามย่า
มาเรือไหน
เรือตรงที่เปิดกาชาเก่าอะค่ะ
เขาสวีทกันอยู่หรือเปล่า
ใช่มีเจ้าฮอไปถ่ายเลย เออ มีใครบินฮอได้บ้างวะโตชิโร่
ผมบินได้ทำไมว่า
เออเรามีภารกิจว่ะ
ได้เลยเดี๋ยวกลับไป
มีคนแก่อยู่บนเรือว่ะ
ได้เลยเดี๋ยวกลับไป
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
ใช่ใช่
เอ้าทำร้ายตำรวจนะคะคุณ
จับเลย
ตำรวจนะนี่ทำร้ายตำรวจนะ
จับเลย
พาพี่โตไป
เดี๋ยววิ่งก่อนเดี๋ยววิ่งก่อน
เอ๊ เอ๊ทำร้ายตำรวจหรือเปล่าคุณ
เจอสอนอพี่
แฟนพี่นี่บ้าขึ้นทุกวันทุกวันนะ
เอ๊ะอย่าว่าแฟนพี่ได้ไหม แฟนพี่ออกจะน่ารัก
ก็ว่าพี่แล้วกันจุ๊บจุ๊บจบหน้า
ท่าโคตรประหลาดเลยอ่ะ
ไหนอะพี่ศักดิ์
อะไรนะ
ใครติดอยู่เรือไหนตรงไหนอะไรยังไง
เรือตรงนี้ไงเทนนิ่งไง
เรือ
สวีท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 
บีเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะคะ เดี๋ยวมานะคะ จุ๊บจุ๊บนะรักบีนะคะ
โอ้ย
ดีครับมีคนอิจฉาด้วย
จะได้ลงไปรับ
ไปไปไปไอคีเร็ว
อยู่ไหนดัก
ผมขึ้นหลังคาตึกสอนอแล้ว
กำลังขึ้นไป
รับผู้ต้องหาคน
มีเขาประกันตัวใช่ไหมครับไม่มีของ
โอ้โหว่า
ไหน
ได้ยินป่ะ
ได้ยินแล้ว
เออหน้าตามขึ้นนะขึ้นนะ
อะไรอ่ะ
เจ้าบอลหนึ่งหน่อย
หอขึ้นหอขึ้นหอขึ้นหอเอ้ย
เนี่ย
หอเลยเหรอ
ขึ้นนะ
นี่ต้องไปไหมนี่ไม่ต้องไปใช่ไหม
คนเอ้าแล้วกลับไงอะไอคนอะ
เอ้ยไปเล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 ย
ข้าวป่ะ
โอเคโอเค
มีข้าวเอ้ยช่างมันเลย
ช่างมันเลย ไอ้ดาร์กไอ้ดาร์ก
ฮะ
พาเรือไปทางนั้นเหรอ
เรือไหนเรือรบเหรอ
ไม่ใช่เออไม่ใช่เรือรบ
เรือสวนสนุก
เรือสวนสนุก
กี้ก็บอกอยู่เรือสวน
ขับฮอ
ยิงแม่งล่วงเลย
กูโดดฮอหนีแค่นั้นแหละ
มาดีกระโดดดิกระโดดดิ
กระโดดดิ
โดดดิวะ
มึงคิดว่ากูไม่มีร่มชูชีพอะ
ขวาน้องขวา
กูใจเย็นๆได้ไหมมันต้องเลี้ยงความเร็วก่อน
จะเลี้ยงอะไรนักหนาโตได้แล้ว
ย้อยอยู่ไหนไปต่อ
ตอนนี้กำลังจะเข้ากล้องแล้วนะพี่จะเข้ากล้องแล้ว ปึ๊บเปิดโหมดกล้องแล้วเตรียมถ่าย story ลงอ่า เขาเรียกอะไรวะ ติดเทรน
อะไรอ่ะ
มึงบินสูงๆหน่อยดิวะเขาก็รู้หมดดิ
มันคืออะไรอ่ะ
พี่ทโบอยู่บนเรือ
บินสูงอ๋อบินสูง
บินสูงไงเขาได้ยินเสียง
สูงสูงเลยสูง
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
สูงดีนะ
เฮ้ยเฮียเอามอดิ่งโลกแม่งเลย
ต่ำหน่อยต่ำหน่อยมองไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นเลยเลย
หัวเรือเปล่า
ต่ำหน่อยต่ำหน่อยต่ำหน่อย
ต้องวัยรุ่นเออต้องวัยรุ่นหัวเรือ
วัยรุ่นหัวเรือ
ได้ยังได้ยัง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มึงตะแคงดิ
กูลงอ่ะกูอ่ะเอาเห็นยังความร้อนอ่ะความร้อนอ่ะ
เออเปิดความร้อน เปิดเปลี่ยนเปลี่ยนไงวะเปลี่ยนไงเปลี่ยนความร้อนไง
มีมีมีเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เปลี่ยนความร้อนเปลี่ยนไง
กลางเรือกลางเรือเลย
ทำมือเป็นรูปขี้ขวา
เออเห็นแล้วอยู่กลางเรืออยู่ในเรืออยู่ในเรืออยู่ในเรือ
กลางเรือ
ต้องประกบใช่ไหมประกบ
ประกบข้างประกบข้างแล้วเตรียมถ่าย story เฮ้ยเขาอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบน
นี่ไง
เฮียข้างบนใครบอกอยู่ข้างในวะ
ไอ้
ใครบอกอยู่ข้างในไอ้สัตว์
กูถ่าย story กูกดติดเทกัน
ถ่ายถ่ายถ่าย
ตามหน่อยตามหน่อย
เลยถ่าย
ตามหน่อยนึง
อ่ะลงลงให้ลงให้อ่ะได้ยัง
นึงนึง เออ
แก้ผ้า
เฮ้ยแก้ผ้าเลยเหรอ
เฮ้ย
ทำอะไรกัน เออ ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขาจกแล้วเขาจกแล้ว
เขาจกอะไรจกปูนเหรอ
จกแล้ว เฮ้ยน่าใช้ปูนนะจก
ขอมุมอื่นขอมุมอื่นขอมุมอื่น
มุมอื่นมุมอื่นเห็นหน้าเอาแบบเห็นหน้าเห็นหน้า
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเออ เออให้เห็นหน้าทั้งคู่เลย
แหม่บินโดนมาใช่ไหม
บินโดนบินโดน
บินโดนด้วย
ผมไม่รู้ว่าผมมาคนเดียวผมหนีเที่ยว
ไอ้ดาขอตกแล้ว
ไม่ได้ถอดเสื้อทำไรเอาเฮ้ยไอ้ดา
เกตำรวจ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ดาร์กหลุดไอ้เวรเอ้ยเอากูแตก กูแตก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  เชี่ยเอ้ย
ไอ้ตุยหรือเปล่า ตุยในวอลหรือเปล่า
down officer down
โอเคบอกเขาอย่าอย่ากดอย่ากดกดเคสเลย
ไอ้หอล่วงนะน่าจะสี่ศพตรงเรือ
มีคนชนรถประชาชนนะ
ไอ้เชี่ยดาร์กแม่ง มึงเนี่ยโอ้โห โหแล้วอย่างลึกตรงเนี้ย กดออกกล้องไม่ได้ไงเรื่องของเรื่องอะ ตกมาละ
อ่าเมื่อกี้เห็นเพื่อน คนที่จับเอ็มรัตเขียวมาไหมครับ
เออ
เออสมพองเขาว่าไงบ้าง
มีใคร
เขาว่าเพื่อนเขาหายไป
มีสเก็ตในกระเป๋าไหมครับพอดีมีมีใจเขากิฟ
ตำรวจแคสอ่ะเขารถมันอยู่ไหนไม่รู้เลยเนี่ย
อาจารย์ตำรวจคนไหนสักคน
มึงอย่าหาขับฮออีกนะกูไม่ให้มึงแตะฮอแล้วกูบอกแค่เนี้ย ให้มันตกลงไปเดี๋ยวก็เด้งขึ้นมาหมด ตกไป
โตหมอได้หวานมาสอนอ
กู้ศพกัน เผาทิ้งพี่เผาทิ้งนะสอนอเผาทิ้งหมดเลย
จ้าจ้าเมื่อกี้ลงแบ็คโดนกี่กี่กี่นาที
ห้านาที
ถุงเดียวใช่ปะ
ถุงเดียว
กดเรียกไปเลยนะหมอจะได้มาเยอะ
โอเคพี่
ๆไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่างเหี้ยเลยแล้วแม่งลงไม่ได้ด้วยนะประเด็นอะ
ไม่นี่กดเปิดอันนั้นอยู่ไงสลับอันนั้นไม่ได้ไง สลับที่นั่งไม่ได้ไง
กดลงก็ไม่ได้กดลงเครื่องบินก็ไม่ได้พี่
อ๋อเออมันอยู่มันอยู่ในนั้นไง
จะพาเธอนั่นไปลอยทะเล
ไอ้สัตว์ดาร์ก
มึงอย่าได้หวังว่ามึงจะได้แตะฮออีกเลยอ่ะ
เหี้ย
ในตัวใครมีสเก็ตสองอันบ้างครับ
เดียวครับ มีไอ้หมันแล้วเขาขโมยไปแล้ว โอเคโอเค officer ดาวรู้แล้วรู้แล้วเราไปกู้กันเราไปกู้นะใจเย็นนะ
เฮ้ยอ่อนใจวะ
จะพาเธอนั่นไปลอยทะเล โดนใจหัวใจโลเล
เหมือนหมอจะมาแล้วว่ะหมอหรืออะไรไม่รู้อะ
กูโดนเลยประเดิมพันเจ็ดห้าสิบ
แข็งใจไว้นะฮะแข็งใจไว้
โอ้ยเหี้ยลงมาเยอะ
เจ้าเสื้อเหลืองเวรกรรมบอ
ลงมาเยอะเหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวให้หมอมารับนะฮะผมผมมาทักทายเฉยนะครับให้หมอมารับนะ
โอ้ยโอ้ยโคตรหยามโคตรหยามไอ้เหี้ยดาร์กไอ้ไอ้เหี้ย
กูจับมึงลอยทะเลแน่ดาร์กไอ้สัตว์
เด้งศพหน่อย
ติดแล้วติดแล้วพี่
โอเค <laughs> เจ้าเสื้อเหลืองเวรกรรมบอ
ไปชื่อไป airdrop ยาวอนะครับแล้วมาเอาของเลยเด้อ
ระลึกด้วยนะตรง
เอ่อจองหนึ่งสล็อตครับมาอยู่กับตัวครับเมื่อวานไม่ได้คืน
กดเคสยังสัก
กดไปแล้วกดไปแล้ว
โอเค ไว้ไหนได้วะเนี่ย บนฝั่ง
บนเรือใช่ไหม
เออบนเรือก็ได้
มันมาทะลึ่งแคสอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้
หมอหมอหมอ
มากันกี่คนคะ
จริงๆมันสี่แต่มันมีคนแคสหนึ่ง
อ๋อคุณตำรวจเขาบอกว่าจริงๆสี่ค่ะมีคนแคสหนึ่ง
แคสไม่น่าเป็นไรหรอกครับ ปล่อยมันว่ายน้ำกลับไปนะ
คะ เขาเขาว่ายน้ำเก่งใช่ไหมคะ
โอ้ยเป็นครับเป็น
<laughs> โอเค